สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอยู่กับแปลงตำบลวิสัยเหนือนะครับอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับวันนี้ก็เข้าสู่ลูกนะครับระยะรุ่นไข่ไก่นะครับใหญ่กว่าไข่ไก่เริ่มเข้าสู่ไข่ห่านแล้วนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของการดูแลระยะช่วงไข่ไก่นะครับในสภาวะวิกฤตหรือสภาวะต่างๆนะครับก็จะมาพูดคุยให้ชัดเจนนะครับในเรื่องของการแก้ไขทรงว่าแก้ไขทรงต้องแก้ยังไงนะครับหรือว่าใบอ่อนออกมาใบเพสลาดอยู่นะครับรุ่นนี้หรือจะอะไรต่างๆปัญหานะครับเราจะมาพูดกันนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องของปัญหาของแปลงนี้ด้วยนะครับก็แปลงนี้ที่เคยดูกันมาในหลายๆรุ่นแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็เข้าสู่ระยะ ใหญ่กว่าไข่ไก่เลยเนาะเนี่ยเริ่มเข้าไข่ห่านแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ นะครับ ก็รุ่นนี้ก็อายุนะครับก็บานช่วงวันที่ประมาณ20 กุมภานะครับก็อายุผลอยู่ที่ประมาณ 30-40 วันเนาะครับเนาะ ก็มีปัญหาเรื่องของการแตกใบอ่อนมาแรกๆนะนานแล้วตั้งแต่แปลงนี้เนาะมีปัญหาการแตกใบอ่อนมาหลายครั้งหลายครานะครับท่านเพื่อนเห็นนะครับ ซูมเข้าไปดูนะครับต้นข้างหลังนู้นใบอ่อนทั้งนั้นเลยนะครับนี่ใบอ่อนทั้งนั้นเลยเนาะก็ยังเห็นว่าลูกนะครับก็จะอยู่พอต้นอยู่ที่ประมาณ40ลูกนะเพื่อนๆก็ถือว่ายังโอเคนะครับยังพอมีลูกได้ขายกันนะครับ ปัญหาของแปลงนี้คือการแตกใบอ่อนออกมาพร่ำเพรื่อทุกรอบเลยนะครับ นี่นะเพื่อนๆเห็นว่าใบเพสลาช่วงนี้นะครับแสดงว่ามีการแตกใบอ่อนมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ก็คือแตกตั้งแต่ช่วง หางแย้ไหมนะครับแตกตั้งแต่ช่วงรุ่นหางแย้ไหมนะครับนี่ตอนนี้ก็ใบลื่นแล้วนะครับ ก็มาพูดถึงเรื่องของการ ดูแลจัดการนะครับรุ่นระยะไข่ไก่กันก่อนนะครับก็รุ่นไข่ไก่นะครับเราจะดูแลนะครับด้วย การเติมปุ๋ยสู่เสมอนะครับการเติมปุ๋ยสู่เสมอแล้วก็เอาที่ผมใช้ก่อนแล้วกันนะครับก็จะเป็นปุ๋ยสู่เสมอ แล้วก็น้ำตาลทางด่วนนะครับที่ผมต้องใช้เพราะว่าใบออกมาเยอะมาก ใบออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็เป็นอะมิโนบวกกับโทนิกพวกนี้นะครับที่จะใช้กันนะครับแล้วก็แคลเซียมโบรอนนะที่จะเติมไม่ขาดเกือบทุกรอบเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมี การเติมพวก แมกนีเซียมนะครับฉีดทางใบนะครับก็ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น05234นะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับรอบล่าสุดที่ฉีดก็คือเปลี่ยนมาใช้10 52 17นะครับ7ขีดนะครับบวกกับ13 0 46นะครับ3ขีดนะครับแล้วก็ฉีดพ่นไปที่ใบนะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเห็นข้างหลังนะครับลูกก็ยังมีอยู่ด้านบนนะเพื่อนๆนะประมาณ40ลูกนะสำหรับใครที่ใบอ่อนออกมาแบบนี้นะครับใบเก่าร่วงลงไปเยอะเลยแล้วยังเหลืออยู่เรามาพูดคุยสอบถามกันว่าท่านทำยังไงนะครับส่วนใหญ่ที่ผมเจอนะใครเจอปัญหาแบบนี้นะไม่มีใครเหลือเลยนะครับเพื่อนๆส่วนใหญ่ไม่มีใครเหลือเลยนะครับก็ ต้องใช้ความสามารถกันนิดนึงนะครับสำหรับใครที่จะทำให้ลูกมันเหลือได้นะครับนี่นะครับนี่ใบชุดใหม่ทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเห็นไหม นี่ใบชุดใหม่คือมันเพิ่งออกมาก่อนดอกบาน ใบชุดนี้ออกมาก่อนดอกบานนะครับเพื่อนๆเลยแบบดูสดใสมากเลยนะครับนี่นะครับข้างหลังเห็นไหม ใบอ่อนทั้งนั้นนะครับก็ทางใบเราก็จะจัดการก่อนหน้านี้ช่วงหางแย้ไหมก็052นะครับบวกโดสสูงนะครับพอใบกลางแล้วก็เรา052บวกเมกนะครับแล้วก็รอบหลังๆก็จะเป็นเมกบวกน้ำตาลทางด่วน ที่จะเติมให้เขาเกือบทุกๆรอบเลยนะครับผมแล้วก็พอรอบหลังจากนั้นนะครับเราก็ จะใช้นี่ครับเหมือนที่ผมบอก13 0 46บวกกับ15 12 17นะแล้วบวกน้ำตาลทางด่วนไปฉีดพ่นที่ใบด้วยนะครับแล้วก็ผมไม่ฉีดรวมไปเลยนะเพราะว่าเหนื่อยขี้เกียจแล้ว ก็ให้โปรยๆไปที่ผลด้วยนะครับนี่นะครับ จะหลุดไม่เปล่าไม่รู้ <laughs> นี่นะครับนี่นะครับให้เพื่อนๆดูนะว่ายังเหลือนะครับยังเหลือยังแพลนให้ดูว่ายังเหลือนะครับนี่คือต้นที่เราได้มาโชว์กันรอบที่แล้วนะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็อาจจะมีรูปทรงเบ็ดเบี้ยวกันบ้างนะครับเพราะว่าการถอยน้ำ ไม่ได้พูดอย่างนี้ดีกว่าเราถอยน้ำไม่ได้เพราะว่าใบมันก็ต้องการพลังงานนะครับมันต้องการน้ำในการสังเคราะห์แสงเนาะแล้วก็ ลูกก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะครับผลก็ต้องการน้ำเหมือนกันเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถอยน้ำเขานะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปถอยน้ำเขาเด็ดขาดเพราะว่าเวลาถอยน้ำแล้วนะครับมันไม่มีอะไรที่จะเอาไป ใช้ในการสังเคราะห์แสงนะครับเราถอยน้ำเขาไม่ได้เราเลยแก้ทรงลำบากนะให้เพื่อนๆทำความเข้าใจกันก่อนการแก้ทรงมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึง นะครับ เราก็จะถอยน้ำเพื่อสร้างเมล็ดลำบากเราสามารถช่วยได้คืออาจจะ ลดปริมาณน้ำลงหน่อยนะครับแต่ว่า เข้าวันเว้นวันเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าเราจะถอยห่างทิ้งวันไปเลยแบบนั้นไม่ได้นะครับก็จะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับแต่ว่าการลดน้ำปริมาณลงสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็ช่วยเขาก็จะช่วยเรื่องส่งได้บ้างเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆเห็นดูนะครับข้างบนก็ ใบเราโกรนมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ นี่นะครับก็คือการดูแลนะครับว่าจะจัดการยังไงนะครับในรุ่นระยะไข่ไก่นะครับในสภาวะวิกฤตที่มีใบเพสลาดนะครับแต่ว่าถ้าใครที่ใบปกติเราทำยังไงล่ะใบปกตินะครับเราก็จะทำนะครับเราจะทิ้งห่างน้ำนะครับประมาณ 2-3 วันประมาณ2รอบนะครับในการแก้ทรงถ้าใครใบปกติไม่มีใบอ่อนแตกออกมา ไม่มีใบเพสลาดพวกนี้นะครับเราก็จะทิ้งน้ำได้ประมาณสัก 2-3 วันนะครับ ประมาณ2รอบเพื่อแก้ทรงนะครับให้มีการสร้างเมล็ดเกิดขึ้นหลังจากมีการสร้างเมล็ดแล้วเราก็จะเข้าน้ำเป็นปกตินั่นเองนะครับก็จะช่วยเรื่องของรูปทรงบิดเบี้ยวได้อย่างดีเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ทรงไม่สวยนะครับเม็ดไม่ขึ้นนะครับก็ใช้วิธีการนี้ในการจัดการเอานะครับผมส่วนเรื่องของสภาวะวิกฤต ใบอ่อนออกแบบนี้นะครับแล้วก็ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็ยังมีผลเหลือขายนะเพื่อนๆเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดูตามวิดีโอที่แล้วแล้วกันนะครับว่า ผลมันยังเหลือนะครับ รุ่นนี้ก็ยังเหลือมันเคยนะ ถึงจะมีใบอ่อน แต่ว่าผลที่ว่าไข่นกกระทาก็ยังมีเหลือนะเพื่อนๆแล้วก็เหลืออยู่พอดีต้นแล้วล่ะสำหรับผมผมพอใจแล้วเหลืออยู่ 40 ลูกในสภาวะต้นแบบนี้เนาะสำหรับผมผมโอเค เพราะว่าสำหรับถ้าผมว่าเป็นคนอื่นนะคงจะร่วงกันเกือบหมดแล้วนะครับเพราะผมได้มีการแต่งขาดตั้งแต่รุ่นดอก ผมแต่งขาดตั้งแต่ดอกเลยเพราะผมรู้ว่าใบผมไม่ดี ใบผมไม่โอเคนะครับ ผมก็แต่งขาตั้งแต่รุ่นดอกนะครับ นี่ ลูกยังมีสวยๆอยู่บ้างหรือเปล่าใช่ไหมครับ นะครับนะ นะครับนะพี่น้อง ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจแล้วสำหรับผมนะ มีผลอยู่40 ผล 30 ผล บางต้นก็เหลือ เหมือนต้นนี้เหลือเท่าไหร่วะ3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 17 18 19 ประมาณ 19 ผลนะอ๋อ <laughs> มันธรรมชาติคัดสรรนะครับ ก็เราก็คงจะพูดอะไรลำบาก นี่ผมจะมาดูต้นนี้ ต้นนี้คือฟื้นต้นแล้วนะครับ ต้นนี้ฟื้นต้นแล้ว ต้นนี้เคยโทรมไปแบบ แทบจะไม่เหลือใบเลยนะครับ ด้านบนจะไม่เหลือใบเลย ไม่มีใบเหลือเลย ตอนนี้ด้านบนใบกลับมาแล้วนะครับ ใช้เวลาฟื้นต้นประมาณปีกว่าๆนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ คลิปเริ่มจะยาวแล้วก็ให้เพื่อนๆทัวร์เดินดูนะครับ ว่าผมนั้น ไม่ร่วงนะ ให้ดูแล้วกันว่าขนาดว่าใบอ่อนเยอะขนาดนี้ก็ยังไม่ร่วงนะครับ แล้วผลก็ยังถือว่าควบคุมทรงได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะเพื่อนๆซูมให้เพื่อนๆดู ไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวใช้กล้องหลัง เดี๋ยวเอาใช้กล้องหลังนะครับ